ความรักล่าสุดเจ้านาย จินเจษฎ์ ลูกชายเจปิ่น เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ ที่ชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากสำหรับเรื่องราวความรักของเจ้านายจินเจษฎ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตแหกคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน ในเรื่องพาให้หลายคนอยากรู้เรื่องความสัมพันธ์ของลูกชายคนโตพ่อเจเจตรินและแม่ปิ่นเกตมณี หนุ่มเจ้านายจินเจษฎ์ ที่ตลอด สอง ปีที่ผ่านมานี้มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับนางเอกสาวดาวรุ่งมาตลอด แต่ดูแล้วเหมือนที่หลายคนจะคิดผิดคาดกัน เพราะเพจดังไปเจอทั้งภาพและคอมเมนต์ของหนุ่มเจ้านายที่แสดงออกชัดเจนกับสาวสวยนอกวงการคนหนึ่งซะแล้วค่ะ โดยทางเพจใต้เตียงดารารวมภาพน่าสงสัยและแคปชั่นกลิ่นความรักผลิบานออกมาจาก ไอ จี ของน้องนายกับคุณความรักของเขาผลัดกันลงสตอรี่กันละกัน มีเมน love you อีกค่ะ เอาละค่ะ เจ้านายทำป้าอกหักเต็มที่เลยล่ะค่ะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็ไม่รู้ เป็นว่ารอฟังเจ้าตัวมาเคลียร์กันอีกทีดีกว่าค่ะ